นายประจน ปลัดสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายวรญาณ บุญนราช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการ อบรมการพัฒนาศักยภาพ ด้านตลาดออนไลน์และการส่งออกสำหรับเกษตรกร ผู้ปลูกผลไม้จังหวัดเชียงใหม่ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติแกรนด์วิว สาม โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว อำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน รวมถึงเกษตรกรผู้ประกอบสินค้าเกษตรแปรรูป มีความรู้ ทักษะ และสร้างโอกาสในช่องทางการตลาดใหม่ๆ โดยมี นางพนิดา วานิชรัตน์ พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ให้การต้อนรับ พร้อมทั้งมีเกษตรกร ผู้ประกอบการและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน จังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นแหล่งผลิตพืชและผลไม้ที่สำคัญหลายชนิด ได้แก่สตรอเบอรี่ ส้มสายน้ำผึ้ง มะม่วง ลิ้นจี่ และลำไย โดยมีผลผลิตออกสู่ตลาดทั้งปี ทำให้สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้ ครบวงจร ทั้งการผลิตและการตลาด ทั้งนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้จัดทำโครงการอบรมดังกล่าวขึ้น โดยได้ส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ มีทักษะด้านการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางช่องทางการตลาดให้กว้างขวางขึ้น ภายใต้หัวข้อ New Normal กับการค้าขายออนไลน์ โดยจะมีการบรรยายให้ความรู้แก่เกษตรกร และผู้ประกอบการในหัวข้อต่างๆ อาทิ เทคนิคการทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งในตลาดออนไลน์ และแพลตฟอร์มเชียงใหม่พรีเมียม สถานการณ์ผลไม้ไทยที่ได้รับความนิยมและแนวโน้มการส่งออกในต่างประเทศ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการส่งออกสำหรับเกษตรกรผลไม้ และมาตรการทางการเงินในการช่วยเหลือลูกหนี้